วันนี้มาดูสำหรับผู้ที่ขอสินเชื่อของธนาคารออมสิน แต่ไม่ได้รับการอนุมัติหรือว่าโดนปฏิเสธ เหตุผลเพราะอะไรเรามาติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ
โดยธนาคารออมสินได้เปิดเผยว่ายอดปฏิเสธสินเชื่อรายย่อยสูงมากขึ้น สะท้อนเครดิตคนกลุ่มนี้ต่ำลง เหตุสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งกระทบหนัก โดยยอดกลั่นกรองสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เบื้องต้นอยู่ที่ หก ล้านราย จากที่ขอมาทั้งหมด เก้า ล้านราย โดยนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เปิดเผยว่าหลังจากที่ธนาคารออมสินได้เริ่มดำเนินโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือกลุ่มคนรายได้น้อยในประเทศ โดยให้กู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นมา จากการสำรวจในเบื้องต้น พบว่ามีจำนวนคนที่ถูกปฏิเสธสินเชื่อในโครงการนี้มีมากขึ้น ซึ่งสะท้อนถึงเครดิตของคนกลุ่มนี้ที่แย่ลงกว่าปีที่แล้ว ซึ่งคนที่ถูกปฏิเสธสินเชื่อในโครงการนี้ เช่น คนที่เป็นหนี้เสียแล้วเป็นต้น ซึ่งการปล่อยสินเชื่อนั้น ธนาคารออมสินจำเป็นต้องดูแลสถานะของธนาคารด้วย โดยทั้งนี้โครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ดังกล่าว ธนาคารออมสินให้บริการบนระบบ MyMo ของธนาคารออมสินทั้งหมด โดยไม่ต้องมาที่สาขาของธนาคารออมสิน ตั้งแต่การกรอกข้อมูลสัญญาเงินกู้ จนถึงการอนุมัติสินเชื่อ และโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ขอกู้ ซึ่งทั้งหมดจะใช้เวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้น โดยผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้กล่าวเพิ่มเติมว่าจากจำนวนคนที่ใช้บริการแอปพลิเคชัน MyMo จำนวน เก้า ล้านราย ธนาคารออมสินได้กลั่นกรองเบื้องต้นสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับสินเชื่อดังกล่าวแล้ว หก ล้านราย ซึ่งขณะนี้อนุมัติแล้ว สองแสนห้าหมื่น ราย โดยอย่างไรก็ดี ธนาคารออมสินได้กำหนดเป้าหมายเบื้องต้นที่จะให้สินเชื่อดังกล่าวจำนวน หนึ่ง ล้านราย โดยคาดว่าเป้าหมายดังกล่าวจะสามารถทำได้ภายในไม่เกิน สอง เดือน นับจากเริ่มโครงการนี้ ซึ่งโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า จะช่วยผู้ประกอบอาชีพอิสระและพนักงานบริษัทที่มีรายได้น้อยไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อเดือน โดยอัตราดอกเบี้ยคิดเพียง ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน กู้ได้นานสูงสุดถึง สาม ปี และปลอดการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง หก เดือนแรก ซึ่งทั้งนี้เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเป็นปีแรกที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ที่ส่งผลกระทบต่อผู้มีรายได้น้อย พ่อค้าแม่ค้ารายย่อย ทำให้ธนาคารออมสินได้ออกสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ไปแล้ว หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น ราย สำหรับสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ซึ่งเป็นสินเชื่ออีกตัวหนึ่งของธนาคารออมสินที่ต้องการช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย ที่เข้าถึงระบบสินเชื่อของสถาบันการเงินได้ยาก ล่าสุดธนาคารได้ออกแคมเปญสินเชื่อตัวนี้อีกครั้ง เพื่อกดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถในภาพรวม โดยที่ผ่านมานั้นหลังจากบริษัทเงินสดทันใจ ซึ่งเป็นบริษัทที่ธนาคารออมสินร่วมทุนในสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ลงมาเล่นในตลาดนี้ตั้งแต่เดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกดอัตราดอกเบี้ยลงเหลือ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ขณะที่อัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อนี้ในตลาดเริ่มปรับลดลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยล่าสุดธนาคารออมสินได้ลดอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อนี้ให้ต่ำลงอีก โดยอยู่ในระดับ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะเปิดให้ผู้ขอสินเชื่อจำนำทะเบียนรายใหม่ช่วงสั้นๆเพียง สอง เดือน เพื่อช่วยเหลือคนมีรายได้น้อย และรายที่ขอกู้จากโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิดไม่ผ่าน และนอกจากนี้ผู้อำนวยการธนาคารออมสินยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าในปีนี้ธนาคารออมสินจะเน้นการแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าของธนาคารออมสินเพื่อไม่ให้ตกลงมาเป็นหนี้เสีย เช่นการปรับลดดอกเบี้ยหรือขยายระยะการชำระเงินกู้ ซึ่งทำไปแล้ว แปดแสน บัญชีเงินกู้จาก สอง ล้านบัญชีเงินกู้ที่เข้าโครงการพักหนี้ โดยปีนี้ธนาคารไม่เน้นเรื่องการขยายสินเชื่อ โดยคาดว่าสินเชื่อครึ่งปีแรกของปีนี้อาจจะเท่ากับหรือไม่เติบโตจากสิ้นปีที่แล้ว แต่ธนาคารออมสินจะหันมาเน้นเรื่องความมั่นคงของธนาคารมากขึ้น โดยการเพิ่มสำรองหนี้ให้สูงขึ้น ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ สามจุดห้า หมื่นล้านบาท จากเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วอยู่ที่เพียง สี่พัน ล้านบาท ซึ่งเป็นการทำให้ธนาคารแข็งแรงมากขึ้น และทำให้สามารถช่วยเหลือประชาชนรายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดรอบนี้ได้มากยิ่งขึ้น โดยล่าสุดธนาคารออมสินได้เปิดให้ยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo อีกครั้ง หลังจากที่ปิดให้บริการสินเชื่อเป็นการชั่วคราว โดยจะเริ่มอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ โดยนายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้เปิดเผยว่าหลังจากที่ออมสินได้แจ้งปิดระบบกดรับสิทธิ์ขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ไว้ชั่วคราว เพื่อดำเนินการอนุมัติคำขอคงค้าง ซึ่งมีจำนวนมากถึงกว่าแสนรายการ ขณะนี้ธนาคารออมสินได้ดำเนินการแล้วเสร็จ และจะเปิดให้ประชาชนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายตามมาตรการ ซึ่งมีจำนวนกว่า หก ล้านคนทั่วประเทศ เข้าระบบลงทะเบียน เพื่อรับสิทธิ์การยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo อีกครั้ง วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป โดยสำหรับขั้นตอนการขอกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสิน จะแบ่งออกเป็น สอง ขั้นตอน ขั้นตอนแรกจะเป็นการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์เท่านั้น โดยจะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์การขอยื่นกู้ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo โดยระบบจะกำหนดวันที่นัดหมายให้ลูกค้าล็อกอินเข้าแอปเพื่อกดยื่นขอกู้อีกครั้ง และถัดมาคือขั้นตอนที่สอง เป็นการกดยื่นขอกู้ผ่านแอป MyMo ตามกำหนดวันที่นัดหมาย ซึ่งต่างจากเดิมที่สามารถเข้าไปยื่นกู้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ได้ในแอป MyMo โดยตรงซึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรืออัปเดตข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook GSBsociety หรือสามารถโทรสอบถามได้ที่ call center ธนาคารออมสิน ที่สายด่วนเบอร์โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ